ใน EP ที่แล้วชุนชุนตาม II อยู่แต่รับรองว่า EP นี้ชุนชุนชนะแน่นอน
มั่นใจมาก
มั่นใจและชุนชุนจะทำภารกิจได้ complete
ใช่ค่ะ
mission อะไรทั้งหมดเคลียร์
โอ้ยขนลุกมา
ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง
ก
โอเคครับคุณผู้ชมเอาละตอนนี้เราอยู่กันที่โซนที่
ค่ะ
4 ของศูนย์การเรียนรู้
ใช่แล้วค่ะ
เราตั้งใจฟังภารกิจกันให้ดีๆครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ภารกิจกำลังเดินผ่านสายส่งแล้วค่ะ
ภารกิจมีอยู่ว่า พิธีกรทั้งสองคนจะต้องพูดนะคะ ข้อมูลที่เกี่ยวกับโซนนี้มันจะเป็นคำที่ทีมงานติดไว้อยู่ด้านหลังค่ะ
ที่นี่นะฮะคุณผู้ชมเป็นโซนที่
ค่ะ
4 ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคต
ใช่แล้วค่ะ
มีเรื่องของระบบวินไฮโดรเจนไฮบริด
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่ง
ที่นี่เป็นที่แรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นำเทคโนโลยีวินไฮโดรเจนไฮบริดมาใช้ในชุมชน
คุณผู้ชมไม่รู้ว่าพูดถูกไหมนะแต่อยากจะพูดนะสวยมากเลยที่เนี่ย อันนี้คือเป็นการจำลองเขาเรียกว่าอะตอม
พูดถูกนะ ใช่ค่ะ
เป็นการจำลองแสง
แสงไฟ
นะครับในกระบวนการต่างๆผมมันมีความสวยงามมาก
โอ้คุณชุนทราบไหมว่านี่อะไร
นี่ก็คือแท่นชาร์จพลังงาน
ใช่แท่นชาร์จพลัง
ซึ่งเป็นรูปหกเหลี่ยมใครที่มาเที่ยวชมศูนย์ที่นี่นะครับก็จะได้นำบัตร RFID เหมือนกับพวกเราแบบนี้แบบนี้
ใช่ค่ะ โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
แบบนี้ทำการสแกนลงไปนะครับแล้วภาพยนตร์ของเราก็จะติดซึ่งเราจะได้รับชมเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ไฮโดรเจน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กระบวนการผลิตไฟฟ้าจากไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าไฮโดรเจนเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษ
ใช่ค่ะ
นะครับที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยนำมานะครับเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตก็คือ1
ใช่ค่ะ หนึ่งเขาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของน้ำค่ะเขาเป็นธาตุที่มีน้ำหนักเบานะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นและมี
ไม่มีกลิ่นอย่าแช่งคุณจะพูดสิเดี๋ยวฉันไม่ได้คะแนน
โอเค โอเค
แต่ว่าตอนนี้ได้กลิ่นอะไรไหมฮะ ชุนตดเอง ไฮบริด Lam Takong นวัตกรรมแห่งอนาคตใช
ไฮบริด ลำตะค่อง
นะครับซึ่งถือว่า อลังการ Amazing มากๆเราอาจจะเกริ่นนำประมาณนี้แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่
ได้รับชม
สัมผัสด้วยตัวคุณเองค่ะคุณผู้ชม
โอเค
ใช่ค่ะ
6 ขั้นตอนหลัก
หกขั้นตอนย่อยทางด้านนี้ค่ะคุณชุน
ขั้นตอนย่อยโอเค
ใช่
1
ค่ะอุปกรณ์ผลิตน้ำบริสุทธิ์ค่ะ
2
อุปกรณ์ผลิตก๊าซไฮโดรเจ
อันนี้ขอตอบน่าจะมี
น
A few moments later.
คุณผู้ชมภารกิจนี้ผมจะทำสำเร็จหรือไม่
และไอจะทำสำเร็จหรือไม่นะคะทีมงานประกาศรายชื่อผู้ชนะเลยค่ะ The Winner ก็คือ
แทมแทมแทมแท
โอเค
ประกาศแล้วนะคะ
เก่งมากเลยค่ะช่วย คุณผู้ชมคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปช่วยไอนะคะหาจิ๊กซอว์
อ้าวอายไม่ต้องหาเหรอฮะ
ทำไมอะคะใช่เหรอ
ไม่ให้หรอก
อ้าว
10 บาท
ไม่
โอเค
เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะพาไอไปหาจิ๊กซอว์นะคะขอน้ำไปเลยค่ะทีมงาน
โชคดีนะไอ
ขอบคุณมากนะชุนช
bye bye อะไร
โอ้โห
โอ้ เดินผ่านไปได้ไงเมื่อกี้ก็ติดอยู่ทนโท่เลย
ก็ไม่เห็นนี่นะชุนชุนทำไมไม่มาบอกอะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมองไม่เห็น
ทำไม
เพราะในสายตาอายมีแต่ชุนๆละสิ โหไม่เห็นจะมีอะไรเลยภารกิจส่วนนี้คืออะไรอ่ะเราไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ยังไม่รู้เลยชุนชุนว่าทีมงานจะเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า
ไม่อ่ะทีมงานแกงตลอดทีมงานนี้ไร้กาจมากเลยไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยทีมงาน
แล้วทีมงานบอกว่ามีอุปกรณ์มีไฟมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วเราก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเขาบอกมีอุปกรณ์ที่แบบว่าอะไรนะเอาไปเล่นแล้วก็สะบัด
งงมาก มันช็อตใช่
ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะทีมงานแกงใช่ไหมทีมงาน
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันมี
อุ้ยเสียงดี
มันอยู่ในโซนนี้แหละอ่ะลองตบมือเข้าจังหวะสักหนึ่งชุด
หนึ่งชุด
1 2 1
หนึ่งชุด
ให้
3 2
เดี๋ยวเราตบมือยังไง1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
1 2 3 1 2 1 2 1ใช่
พอตบเสร็จปุ๊บ
มาเลย
มาเลย
พร้อมกัน
Amazing
ใช่มันจริงมากเอาพร้อมไหมทุกคน
ลองดูนะฮะ 1 2 3 Amazing มากเลย
ใช่แล้วชุนชุนมีไม้แค่หูด้วย
ไม่ใช่
อะ
ไม้แก้ฟัน
ไม่ใช่
นี่ดูนะดูนะอันนี้คือไม้เวทมนต์
อะ
เมื่อเสกปุ๊บบอกว่าเป็นอะไรก็จะมีรูปนั้นปรากฏทันทีโอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียงมีงัวเห็นไหมเห็นวัวไหม
โอเค บัว
อ๋อวัว เอาใหม่เอาใหม่โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเห็นนายอายเป็นคนสวย
โอ๊ยสวยมีมงกุฎด้วยชุนชุนพอแล้วกราฟิกด่าแล้วนะคะ
เห็นไหม โอเค โอเคฮะภารกิจอันนี้เราต้องทำยังไงฮะหมายถึงว่าเชื่อม
ใช
หรือยังไงฮะ
่
อ่ะก็คือนะคะจะให้พิธีกรทั้งสองคนนะคะถือด้ามจับตะขอที่เล่นกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เลื่อนไปตามขดลวดไฟฟ้านะคะโดยอยากให้โดนนะคะหากด้ามจับตะขอโดนกับขดลวดกันแล้วจะมีไฟกระพริบนะคะพร้อมเสียงดังขึ้นนั่นเองนั่นก็คือจบเกมนะคะจบเกมค่ะแต่ถ้าหาก ผ่านไปถึงปลายทางได้โดยไม่แตะขดลวดถือว่าเป็นผู้ชนะนะคะแล้วก็
ทีมงานไฟช็อต ช่วยหน่อยไฟช็อต เราเล่น
แต่ถ้าเราช็อตจริงๆนะเราคงช็อตแล้วทีมงานไม่มีใครมาหาเราเลย
โอเค
ก็คือปล่อยตุยตรงนี้แหละชุน
โอเคอ่ะ
ก็คือถ้าเป็นผู้ชนะก็จะได้จิ๊กซอว์นะคะ
โอเค
อ่ะเอาใหม่ advance ขึ้นมาก็จะให้พิธีกรทั้งสองคนหาจิ๊กซอว์เองค่ะในโซนนี้ใครหาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ
ทีมงานก็ไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะชุน
เออใช่ เราต้องสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ โอเค แล้วเราต้องเล่นยังไงกดตรงนี้
ค่ะ เนี่ยตอนบอกไม่ตั้งใจฟังมันต้องเสียบไว้ก่อนแล้วค่อยกดปุ่มสีแดง
ยังไงนะ
เอาตะขอใส่ไปก่อนแล้วค่อยกดปุ่มสีแดง
ถึงฟอฟันแล้วชุน
เพราะอายตกใจเสียงอาย
เพราะหัวใจไม่
โอเคขอชุดถึงตรง ไฟช็อตไหม โอเคถึงตรงนี้ถึงตรงนี้โอเค อ่ะของอาย
นี่ตรงนี้แล้วตรงนี้ กดไฟแล้วนะหนึ่งสอง สาม
โอ้
ไม่มีคนชนะนะเพราะว่าทีมงานบอกแล้วว่าต้องไปหาที่ซอยด้วยตัวเอง
ย โอเค
นี่ชุนคะตอนนี้เราอยู่ที่โซนที่
ว่า
6 ก็คือฐานบัญชาการสมดุลพลังงานนั่นเองนะคะในโซนนี้เราจะมีภารกิจค่ะ
ภารกิจ ยังไงก็ชนะแน่นอนและเราจะได้เป็นผู้
มั่นใจ
The Winner
ทีมงานขอภารกิจค่ะ
ภารกิจในโซนนี้นะคะ จะต้องเล่นเกม The Balance นะคะ เกมจะอยู่ด้านหน้านู้นนะ ต้องแข่งกัน2คนนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ผู้ชนะก็จะได้รับจิ๊กซอว์กับทีมงานนะคะ ผู้แพ้ก็ไปหาเองนะคะ
ไปหารอเลยไหม
ไม่ค่ะงานนี้ไอต้องชนะแน่จับตาจับตาจับตาดูไอไว้ให้ดีจับตา
จับตา จับตาไม่เห็นอะไรเลยจับตา จับตาไออยู่ไหนอะ เย้ยังไงผมก็ชนะเพราะผมได้น้อย ไอแอบมาซ้อมไว้แน่เลย
ไม่มีค่ะ ไม่เคยโกงใครนะโนโน
ไม่เชื่อ เช็ควงจรปิด
ชุนขอรับจิ๊กซอว์จากมือทีมงานค่ะ วู้ฮู้ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะชุน
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้จิ๊กซอว์มาแล้วไอได้กี่อัน
โอ้โหได้ของอันเต็มกระเป๋าไอ้เลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อเราได้เท่ากันเพราะเราเสมอกันฉะนั้นเราจะต้องไปดูในภารกิจสุดท้ายที่เราจะต้องนำจิ๊กซอว์ไปประกอบให้เป็นรูปว่าแต่จะเป็นรูปอะไรนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูพร้อมๆกันใครประกอบเสร็จก่อน
แล้วค่ะ โอ้ย ใช่ค่ะ คนนั้นเป็นผู้ชนะ The Winner ไปเลยค่ะ
ยังไงก็เป็นชุนๆแน่นอนซึ่งเราได้ฟังมาว่าทีมงาน
บอกว่าผู้ชนะนะคะจะได้กินน้ำหวานอร่อยอร่อยนะคะแต่ผู้แพ้จะได้กินแค่น้ำเปล่า
แจ้งว่า โอ้ยังไงชุนก็ได้กินน้ำหวานอร่อยอร่อยแน่นอน
ไอก็หวังไว้ว่าไอจะได้กินน้ำหวานเพื่อเติมพลัง
แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าใครจะเป็น The Winner สำหรับภารกิจทั้ง2 EP นี้ เราขอไปนอนพักผ่อนกันสัก3วันก่อนได้ไหมฮะไอ
ไม่ได้ค่ะ1 นาทีพอค่ะชุน
ระหว่างเราพักผ่อนเราให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของโซน 6 ไปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในภารกิจสุดท้ายที่ต้องมาตัดสินกันแล้วซึ่งเราอยู่ต่อหน้า
จิ๊กซอว์ค่ะซึ่งจิ๊กซอว์นะคะเป็นรูปภาพศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lam Takong นะคะ
ว่าแต่สิ่งที่เราได้มา
ชุมชนกล้าทายเหรอ
เราต้องเอามาต่อในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทีมงานคะเรามีเวลาทั้งหมดกี่นาทีคะ
โดยพิธีกรทั้งสองคนนะคะ จะต้องเอาจิ๊กซอว์จากในกระเป๋าที่พี่คุณบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่ในช่องเช็คภาพให้สมบูรณ์นะคะ โดยมีเวลากำหนดนะคะภายใน 1 นาทีค่ะ
ว้า
โอ้โห1 นาทีครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าทำเสร็จเร็วกว่านั้นนะคะ ก็เป็นผู้ชนะไปเลยนะคะ
น้ำหวานรอฉันอยู่เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะและว่าแต่ยังไงชุนน่าชนะแน่นอน
โอเคค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ยัง
ยังเหรอฮะ
ยังชุน
ไปแล้ว
และผู้ชนะก็คือไอ
ไม่ต่อแล้วไอ้ขี้โกง
ทีมงานคะขอน้ำหวานนะคะให้ไอมากินแบบชื่นใจแล้วก็หายคอแห้งหน่อยนะคะส่วนชุนๆนะคะเดี๋ยวได้รับน้ำเปล่าไปเลยทีมงานหาเดี๋ยวพาไอนะคะไปจิบน้ำหวานๆนะคะที่ด้านบนชั้นดาดฟ้ากันเลยนะคะ
เอาจริงๆนะถ้าแข่งอีกรอบหนึ่งยังไงก็ชนะ
โอ้โหต่อยังไม่เท่ากันเลยต่อยกับหัวกับหางอยู่เลยจะไปชนะเอาอะไรคะ
เพราะว่า
มันจะไม่ต้องเสียใจนะไอเป็นกำลังใจให้
โอเค โอเคนี่จริงๆเสาธงอยู่ตรงนี้ก็สวยนะ โอเค
ชุนสำหรับวันนี้นะคะรายการเที่ยวสุขใจไป Lam Takong mission complete
เดี๋ยวต้องทำท่ายังไงนะพิธีกรน้องใหม่ทำยังไม่เป็น
อ๋อดารา no name เหรอเนาะคุณผู้ชมทำอย่างนี้
แหมดาราช่องธรรมชาติ
ทำอย่างนี้ชุนใช่เราจะพูดพร้อมกันว่าสำหรับวันนี้รายการเที่ยวสุขใจไปลำตะคอง mission complete
รายการเที่ยวสุขใจไปลำตะคอง Mission Complete
แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย แม่แซ่บปะ
หัวมากเลย